สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนชุมชนบ้านเมืองงายทุกๆคนค่ะ วันนี้มาเจอกันในหน่วยที่ 7 รูปสี่เหลี่ยม เรื่องโจทย์ปัญหารูปสี่เหลี่ยมกับคุณครูนิติกุลชัยพิพัฒน์นะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนสามารถแสดงวิธีหาคำตอบของโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยม ข้อที่ 2 แสดงวิธีหาคำตอบของโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน และรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน ข้อที่ 3 แก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับพื้นที่และความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน และสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนค่ะ หลังจากที่เราได้ศึกษาคลิปนี้จบลงแล้ว ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ที่ 7.10 นะคะ เนื้อหาในวันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับโจทย์ปัญหาเรื่องรูปสี่เหลี่ยมจ้า นักเรียนลองมาดูตัวอย่างนะคะ เรื่องที่ 1 โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน น้องๆดูค่ะ ในรูปนี้นะคะจะมีรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานอยู่กี่รูปเอ่ย 2 รูปถูกไหมนะคะ ถ้าเรานำมาแบ่งครึ่งแบบนี้นะคะ ก็จะกลายเป็นรูปที่ 1 กับรูปที่ 2 นะคะ และบริเวณพื้นที่นะคะ พื้นที่ของสี่เหลี่ยมนะคะ สีเหลืองๆทั้งหมดนะคะ ก็จะมีนะคะความยาว 68 เซนติเมตร ส่วนความกว้างของเรานะคะ ก็จะเป็น 27 บวกกับ 27 เซนติเมตร มาดูกันว่าเราจะสามารถทำอย่างไรได้บ้าง พิจารณาก่อนว่า แผ่นป้ายเตือนแนวทางมีลักษณะและขนาดดังรูป ส่วนที่เป็นสีดำสามารถแบ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน 2 รูป ส่วนที่เป็นพื้นที่สีดำมีขนาดเท่าใด เห็นไหมคะ พื้นที่ 2 รูปที่คุณครูให้เครื่องหมายไว้ สิ่งที่โจทย์ถามนะคะ พื้นที่ส่วนที่เป็นสีดำนั้นนะคะ สิ่งที่โจทย์บอก ส่วนที่เป็นสีดำสามารถแบ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานขนาดเดียวกันได้ 2 รูป แต่ละรูปมีฐานยาว 27 และผลรวมของความสูงเป็น 68 แสดงว่าความสูงของแต่ละรูปนั้นก็คือ 68 หาร 2 นะคะ ฐานเท่ากับ 27 ถูกไหมนะคะ ส่วนที่เป็นสูงของเราก็คือ 68 แล้วหารด้วย 2 ก็มีค่าเท่ากับ 2 3 6 2 4 8 เท่ากับ 34 เซนติเมตรนะคะ ถูกไหมนะคะ เอาล่ะนะคะ อันนี้คือการวิเคราะห์เฉยๆนะคะ ตอนนี้คุณครูยังไม่ได้คำนวณอะไรให้หนูเลย นักเรียนสังเกตดูนะคะ ยังไม่ได้คำนวณ แค่ชี้แจงเฉยๆ วิเคราะห์โจทย์เฉยๆ ว่ามันแยกออกมาเป็นสี่เหลี่ยมด้านขนาน2รูป ฐานมีความยาวเท่าไหร่ สูงมีความยาวเท่าใดนะคะ แล้วค่อยคำนวณกันถูกไหมนะคะ ในข้อนี้เหมือนกันนะคะ มีรูปอยู่หนึ่งรูป ได้แก่รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนใช่ไหมคะ เขาให้โจทย์บอกว่าธงชาติเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าสีเขียวนะคะ กว้าง 84 เซนติเมตร ยาว 120 เซนติเมตร ตรงกลางเป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน ยาวด้านละ 60 เซนติเมตร ด้านคู่ขนานห่างกัน 42 เซนติเมตร ส่วนที่มีพื้นที่สีเขียวนะคะ เป็นพื้นที่เท่าใด วิธีการคิดก็คือ หาพื้นที่ของสี่เหลี่ยมผืนผ้า แล้วนำไปลบกับพื้นที่ของสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนั่นเองนะคะ สูตรของพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าก็ได้แก่กว้างคูณยาว ตรงนี้เราเรียนมาตั้งแต่ป.4 แล้วนะคะ สิ่งที่โจทย์ถามนะคะ พื้นที่สีเขียวนะคะ ถามว่าส่วนที่เป็นพื้นที่สีเขียวนั้นมีพื้นที่เท่าใดนะคะ สิ่งที่โจทย์บอกว่าธงเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ากว้าง 84 ยาว 120 ตรงกลางเป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนยาวด้านละ 60 ด้านคู่ขนานห่างกัน 42 นะคะ เวลาคำนวณน้องๆก็ต้องคำนวณหาลักษณะของสี่เหลี่ยมผืนผ้าก่อน ได้แก่กว้าง ย่อไว้เป็นกอไก่คูณกับยาว กว้างก็คือ 84 คูณกับยาว 120 ได้คำตอบออกมา ถูกไหมนะคะ หน่วยเป็นตารางเซนติเมตรนะคะ ส่วนที่2ก็คือสี่เหลี่ยมเปียกปูนนะคะ ขอย่อหน่อยเดี๋ยวจะไม่พอนะคะ สูตรก็คือ ฐานคูณสูง เขาให้ฐานมาเป็น 60 คูณกับ 42 ได้คำตอบออกมาจำนวนเท่านี้นะคะ คุณครูยังไม่ได้ให้คำตอบนะคะนักเรียนนะคะ จากนั้นการหาคำตอบครั้งสุดท้ายทำอย่างไร ให้นักเรียนนำนะคะคำตอบของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าซึ่งแทนด้วยหัวใจตรงนี้นะคะนำไปลบออกจากพื้นที่ของสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน ซึ่งคุณครูแทนด้วยสามเหลี่ยมสีแดงตรงนี้ก็แล้วกันนะคะ ก็จะได้เป็นคำตอบครั้งสุดท้าย นี่คือแนวการคิดของเรานะคะ เราก็แค่ทำตามวิธีการคิดนะคะ นักเรียนก็จะสามารถหาคำตอบได้ แต่ตรงนี้เขาให้ฝึกวิเคราะห์โจทย์เฉยๆนะลูกนะคะ ยังไม่ลงมือทำ นะคะเขาก็ให้เฉลยมาไว้ว่า สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนสูงคูณฐานหรือฐานคูณสูงนะคะ พื้นที่ก็คือส่วนสีม่วงเป็น 42 คูณ 60 เท่ากับ 2,520 ตารางเซนติเมตร ซึ่งเมื่อกี้คุณครูแทนด้วยอะไรนะ แทนด้วยรูปหัวใจสีเหลืองถูกปะนะคะ แล้วอีกอันหนึ่งก็แทนด้วยรูปสีแดงนะคะ สามเหลี่ยมสีแดงนะคะ พื้นที่ที่เป็นสีเขียวนะคะ มีพื้นที่เท่ากับ นักเรียนก็นำกว้างคูณยาวได้อยู่ 1080 ลบกับพื้นที่สีม่วงก็คือ 2,520 เป็น 7,560 ตารางเซนติเมตรนั่นเอง มาดูตัวอย่างถัดไป ไม้อัดแผ่นหนึ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน มีฐานยาว 110 และสูง 60 นิดาต้องการทาสีไม้อัดทั้งสองด้าน ส่วนที่ทาสีคิดเป็นพื้นที่เท่าใด เวลาเราเขียนโจทย์ปัญหาเรามักจะเริ่มด้วยคำว่าวิธีทำ แล้วนักเรียนก็ หาพื้นที่นักเรียนก็เขียนให้คุณครูเข้าใจเนาะ พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานเท่ากับสูงคูณความยาวของฐาน ตรงนี้คืออะไรเอ่ย ตรงนี้คือสูตรนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะพูดถึงความสูงก่อน ทั้งนั้นความสูงนะคะ ก็ไม้อัดหนึ่งด้านนะคะ มีพื้นที่นักเรียนก็นำสูงไปคูณกับฐานเลยนะคะ ได้เท่ากับ 6,600 ตารางเซนติเมตร ดังนั้นส่วนที่ทาสีคิดเป็นนะคะ 2 คูณกับ 6,600 เท่ากับ 13,200 ตารางเซนติเมตรนั่นเองนะคะ ทำไมเขาถึงต้องคูณ 2 เพราะเขาบอกว่าทาไม้อัดทั้งสองด้าน แต่ตรงนี้เขาให้มาแค่หนึ่งด้าน เราก็เหมือนกับกลับด้านไม้อัดใช่ไหม ก็แปลว่าเราต้องทา2ครั้งนะคะ พื้นที่ก็เพิ่มออกมาเป็น2เท่า ก็จะกลายเป็น2คูณกับ 6,600 นั่นเองนะคะ ข้อที่1ค่ะ เราลองทำดู แผ่นป้ายรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน มีฐานยาว 20 เซนติเมตร สูง 15 ด้านหน้าของแผ่นป้ายนี้มีพื้นที่เท่าใด ถามแค่ด้านหน้าแปลว่าถามแค่หน้าเดียวนะคะ สี่เหลี่ยมด้านขนาน แรกๆเราก็ต้องวาดรูปจำลองของมันออกมาก่อน เขาบอกว่าให้สูง 15 เห็นไหมคะ แล้วก็ฐานนั้นยาวอยู่ 20 เราก็ขึ้นต้นด้วยคำว่าวิธีทำ เราก็บอกว่าหาพื้นที่ของด้านหน้า แผ่นป้าย ครูเอาข้อความมาจากไหน ครูเอาข้อความมาจากนี้ค่ะ เท่ากับ คุณครูก็ฐานคูณสูงหรือสูงคูณฐานครูไม่ซีเรียสนะคะ ได้หมดเนาะ เป็น 20 คูณกับสูงเท่ากับ 15 15 2 ได้ 30 นะ เติม 0 อีก 1 ตัวเป็น 300 นะคะ พื้นที่จะต้องเป็นตารางเซนติเมตร ด้านหน้าของแผ่นป้ายแผ่นนี้มีพื้นที่เท่าใดนะคะ คิดอันลำดับเดียวนะคะ นักเรียนก็ตอบได้เลย เพราะฉะนั้นนะคะ ตอบว่า พื้นที่ด้านหน้า แผ่นป้าย มีพื้นที่เท่ากับ 300 ตารางเซนติเมตรนั่นเอง ทำง่ายๆแบบนี้คุณครูก็ให้คำตอบแล้ว ก็ให้คะแนนละนะคะ พอแล้วเนาะ เข้าใจเนาะ ข้อที่ 2 กระดาษรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนแต่ละด้านมีความยาว 12.6 เซนติเมตร และมีระยะห่างระหว่างด้านที่อยู่ตรงข้าม 6.8 เซนติเมตร <coughs> วาดรูปจ้ะ ด้านทุกด้านยาวเท่ากัน สูงระยะห่างก็คือความสูงนั่นแหละเป็น 6.8 ส่วนฐานตรงนี้เป็น 12.6 ใช่ไหมนะคะ นักเรียนก็ทำต่อได้เลย จำเป็นต้องจำลองรูปด้วยนะคะ ต้องวาดรูปส่งครูด้วยนะคะ กระดาษแผ่นนี้มีพื้นที่ กระดาษมีพื้นที่ เอาล่ะ ก็คือ ฐานคูณสูงนะคะ ฐาน 12.6 ค่ะ คูณกับ 6.8 คูณค่ะ เดี๋ยวค่อยคูณ เดี๋ยวค่อยนับจุดทศนิยมเนาะ 6 8 48 ทด 4 16 20 ทด 2 16 ทด 3 15 ทด 1 เห็นไหมคะ เป็น 7 รวมแล้วเป็น 8 6 6 7 นะคะ ทศนิยมกี่ตำแหน่ง 2 ตำแหน่งได้อยู่ 76.68 นะคะ ตารางเซนติเมตรนะคะ เราก็ตอบ ขนมเปียกปูนนะคะ มีพื้นที่ ลืมไปตะกี้ต้องเขียนเป็นเลขไทยเนาะ 76.68 ตารางเซนติเมตรนั่นเองเนาะ ข้อที่ 3 อารีรัตน์จ้างช่างปูน ช่างปูพื้น ด้วยแผ่นคอนกรีตรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนตั้ง 300 แผ่น ซึ่งมี 1 แผ่นนั้นน่ะยาวด้านละเท่าไหร่นะ 0.5 แปลว่าฐานของเราได้ 0.5 ด้านที่อยู่ตรงข้ามห่างกัน 0.4 เห็นไหม ช่างนะคะ คิดค่าจ้างตารางเมตรละ 490 บาท อารีรัตน์ต้องจ่ายค่าจ้างเท่าใด นักเรียนก็หาอะไรก่อน วิธีทำลำดับที่ 1 หาพื้นที่ของคอนกรีต 1 รูปค่ะ เท่ากับ 0.5 คูณกับ 0.4 นะคะ คูณเป็นเปล่าคูณเลยนะคะ เห็นไหมทด 2 เป็น 020 ทศนิยม 2 ตำแหน่งเป็น 0.2 นั่นเองนะคะ 0.20 ตรเมตร ตารางเมตรนะคะ ลำดับที่ 2 มีทั้งหมดอยู่ 300 แผ่นนะคะ เพราะฉะนั้นคอนกรีตทั้งหมด ก็คือนะคะ 0.20 คูณกับ 300 ค่ะ อ้าว คูณไป ได้มาแล้วนะ ทศนิยม 2 ตำแหน่ง ก็ได้อยู่ 60 พื้นที่นะคะ ตารางเมตรนะคะ แต่เขาบอกว่าช่างคิดค่าจ้างตารางเมตรละ 490 บาท อารีรัตน์ต้องจ่ายค่าจ้างขั้นตอนที่ 3 หนูก็นำ 490 นะคะ ไปคูณทั้งหมดซึ่งมีพื้นที่อยู่ 60 ตารางเมตรนะคะ 96 6 4 24อารีรัตน์ต้องจ่ายค่าจ้างเป็นจำนวนเท่านี้บาทนั่นเองนะคะ ก็สรุปซะหน่อย อารีรัตน์ต้องจ่ายค่าจ้าง เห็นไหมคะ กว่าเราจะเจอคำตอบ เราต้องทำตั้ง 3 ขั้นตอนแน่นะคะ โอเคนะ นะคะ อ่านดีๆนะคะ ส่วนมากเขาจะให้หา 1 รูปก่อน แล้วก็นำไปสู่จำนวนทั้งหมดก็คือแล้วแต่ที่เขากำหนดณตอนนี้เขาให้มา 300 แผ่นถูกไหม ก็จะได้อยู่ 60 ตารางเมตรนะคะ แล้วต้องจ่ายค่าจ้างเท่าใดก็นำตารางเมตรละนะคะ 490 แล้วนำไปคูณกับ 60 ก็จะได้เป็นคำตอบครั้งสุดท้าย เห็นไหมคะ 3 ขั้นตอนนะ อธิบายแบบฝึกหัดกัน นักเรียนใช้ความรู้ที่เรียนมา รูปหาพื้นที่นะคะ สี่เหลี่ยมหน้าขนาน สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน สี่เหลี่ยมจัตุรัส สี่เหลี่ยมผืนผ้า แล้วนำมาหาคำตอบในข้อ 1 2 และ 3 ข้อที่ 1 พื้นที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสยาวด้านละ 50.25 ต้นต้องการติดแผ่นกันกระแทกรอบขอบโต๊ะ เขาต้องเตรียมแผ่นกันกระแทกยาวอย่างน้อยกี่เซนติเมตร อันนี้หาอะไร ให้หาความยาวรอบรูปนะคะ นำด้านทั้ง 4 มาบวกกัน ด้านทั้ง 4 แทนด้วย A B C D แล้วหนูก็จะเจอคำตอบเลย หน่วยออกมาเป็นเซนติเมตร ข้อที่ 2 ขอบบ่อเลี้ยงปลาแห่งหนึ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก กว้าง 25.5 ยาว 60.25 พออ่านมาถึงจุดนี้ปุ๊บจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเพราะกว้างกับยาวนั้นไม่เท่ากันถูกไหม วิชัยทำรั้วลวดหนามรอบขอบบ่อ 3 ชั้น ต้องใช้ขดหนามยาวอย่างน้อยเท่าใด ตัวนี้ก็หาความยาวรอบรูปแต่หากี่ชั้น หา 3 ชั้น ให้นำ 60.25 เนี่ย ไปคูณไปบวกกับ 60.25 นะ บวกกับ 25.5 กี่ครั้ง 2 ครั้งเพราะมี 4 ด้านถูกไหม ได้คำตอบมาเท่าไหร่นะคะ ได้คำตอบเท่าใดก็จะกลายเป็นความยาวรอบรูป 1 รอบ จากนั้นให้นำคำตอบนั้นไปคูณกับขอบบ่อ 3 ชั้น ก็คือคูณ 3 รอบก็จะกลายเป็นคำตอบครั้งสุดท้าย นักเรียนชั้นป.5 คงคุ้นเคยกับการที่ครูนะคะให้แนวคิดไปในลักษณะแบบนี้อยู่แล้วนะคะ ในข้อ 3 กระดาษรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากแผ่นหนึ่งมีความยาวรอบรูป 56 เซนติเมตร มีด้านหนึ่งยาว 12.5 เซนติเมตร อีกด้านหนึ่งยาวเท่าใด มุมฉากมีความยาวรอบรูป 56 หนูก็หาเลยความยาวรอบรูป ทั้งหมดนั้นโจทย์ให้มาเท่าไหร่นะ 56 ความยาวรอบรูปก็คือ a บวก b บวก c บวก d มีด้านหนึ่งยาว 12.5 เซนติเมตร แสดงว่า 12.5 นั้นน่ะได้ 2 ด้าน เพราะว่าด้านของสี่เหลี่ยมมุมฉากด้านนั้นน่ะ ตรงนี้ก็อาจจะเป็น 12.5 เห็นไหมคะ ตรงนี้ก็เป็น 12.5 ส่วนด้านนี้ไม่รู้ ด้านนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน เห็นไหม ก็จะเป็น 12.5 แล้วก็บวกกับ c บวก d นะคะ ให้นักเรียนรวมเลขตัวนี้ก่อน แล้วนำเลขไปลบกับ 56 ก็จะได้ c บวก d ออกมา แล้วคำตอบของมันก็คือนำไปหาร 2 นั่นเองนะคะ ลองทำดูนะคะ ข้อ 3 ข้อที่ 4 ช่างต้องการพื้นหินขัดและแบ่งเป็นแนวทองเหลืองทำเป็นลวดลาย ที่ประกอบด้วยรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเท่าๆกัน 6 รูป ซึ่งแต่ละรูปมีความยาวรอบรูป 3.2 เมตร ช่างต้องใช้เส้นแบ่งแนวทองเหลืองอย่างน้อยกี่เส้น แต่ละรูปมีความยาวเปียกปูนถูกไหม มาดูลักษณะของเปียกปูน แต่ละด้านยาวเท่ากัน ช่างให้มาด้านละ 3.2 แปลว่าหนูต้องนำ 3.2 นั้นมาคูณทั้ง 4 ด้านก็จะกลายเป็นกี่รูปคะ 1 รูปนะคะ ความยาวรอบรูป 1 รูป 3.2 คูณ 4 ก็เหมือนกับ 3.2 บวกกัน 4 ครั้งนั่นแหละ คล้ายๆกัน ทีนี้เขาบอกว่ารูป แล้วก็รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนตัวนี้มีทั้งหมด 6 รูปเท่าๆกัน หนูก็นำคำตอบไปคูณกับ 6 อีก 1 รอบก็จะกลายเป็นคำตอบที่ถูกต้อง ในแบบฝึกหัดที่ 7.10 นี้นะคะ มันเป็นแบบฝึกหัดที่หาความยาวรอบรูปนั่นเอง ตอบออกมาเป็นเซนติเมตรนะคะ แล้วคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นคลิปการสอนนะคะในแบบฝึกหัดที่ 7.11 อีกหนึ่งรอบ ซึ่งเป็นเรื่องโจทย์ปัญหานะคะ โจทย์ปัญหาของ รูปสี่เหลี่ยมนั่นเองเนาะนะคะ โอเคนะคะสำหรับวันนี้นะอาจจะยาวนิดนึงนะคะ เต็มไปด้วยเนื้อหา ขอให้นักเรียนก็มีความตั้งใจเรียนนะ แล้วก็ทำแบบฝึกหัดที่ 10 7.10 แล้วคลิปนี้คลิปเดียวต่อด้วย 7.11 อีกหนึ่งครั้งนะคะ หวังว่านักเรียนจะเข้าใจเดี๋ยวจะลงคลิปนี้อีกหนึ่งรอบนะคะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ